มันไม่ลงเลยเนาะ
ไม่ลงเลย
ดูลีลาพ่อค้าปอกก่อนครับ
เออ
สาวอยากกิน
อ๋อ
คุณหมอเพิ่งมา
เดี๋ยวสวยๆกันเลย ได้ได้ได้ครับ
มาดูทุเรียนครับพี่น้อง
อันนั้นไซส์เล็กค่ะ160ไซส์สวย
มันไม่แข็งไปเนาะ
ไม่แข็งไม่แข็ง
ไม่แข็งเนาะ
เอากินเลยเนาะเอาไม่ต้องใหญ่มาก เนื้อใหญ่ๆมากลูกนั้นอะไรมา
ขอบคุณค่ะได้ยังคะ
ได้ สวยจริงๆลูกนี้
เนี่ยขอบน้ำพุงนา แข็งไหมคะแต่ได้แต่ได้
สวยมาก
เอาลูกไหนก็ได้เอาลูก
ไปเลย
เอาแป๊บนึง
576
แล้วเนาะ
576
ไม่ต้องเอานี้เลยเอาอย่างนี้เลยไม่ต้อง
ไปเป็นลูกแล้วครับ
พอๆกันอ่ะพอๆกันอ่ะ อ้าวได้ยังอ่ะ เอาเนื้อไหน
เอาก่อนเอา
ได้
เอาลูกใหญ่
ใหญ่
วันนี้ไซส์ไม่ใหญ่ครับ
มาหน่อยยกมือมา
ตรงไหนครับ ตรงนี้ใช่ไหม
ครับจับดีๆนะเดี๋ยวร่วง
ร่วงแล้วผมเตะไปฝั่งนู้นเลย
โอ้อาร์ตเดี๋ยวก็โต
โอ้ลูกภูสวยนะเนี่ย ครับผม
ขอบคุณ
เลยจ้า
560
560 560 บาท
วันนี้ไซส์กำลังสวยเลยครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก เชิญมา ซื้อได้ครับผมที่ตลาดหัวตะเข้
มาไว้หน่อยจะหมดก่อน
เอาลูกเล็กทำนะแบบนี้
ได้
อันนี้ตังทองจ้าค่ะ
มาเด้อมาเด้อทุเรียนครับผม ที่ตลาดนัด ลาดกระบังข้างปั๊มปตทเอ้ยข้างปั๊มPTครับผม ตรงหัวตะเข้ครับ ทุเรียน ไซส์ไม่ใหญ่ครับวันนี้ไซส์พอดีครับพอดีครับ
ได้แล้วอ่ะ
ได้แล้ว2,000
หาไปจากไหนเนาะ
ดูพ่อค้าปอกครับ อาจมุมกล้องอาจจะไม่สวยครับผม
แม่ร้านขายน้ำฝั่งไหน300
วันนี้อยู่ที่180ครับผม หมอนทองคัด เกรดเอ ก็ มาครับมา
เลือกเลยจ้า
ลูกหนึ่ง
ใครยังไม่ได้บอกได้นะครับ ลูกนี้ได้แล้ว ได้แล้ว
นิดหน่อยจังหวัดครับ300พอ
300ถ้วนจ้า
จัดคนเดียวไป2ลูกเลยครับผมลูกค้า
สวัสดีครับเดี๋ยวท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนขอ
อันนี้ไหนบอกได้ครับ
นะครับท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียน
ปอก ที่ปอกครับแบบ
ท่านเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนขอ8 5นะครับขอความกรุณานะครับเป็นรถของท่านด้วยนะครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
ได้ยัง
เลยค่ะ
เอาเนื้อไหน กรอบนอกนุ่มในเนาะ
ผมนอกนุ่มในอีกแล้วครับผม
ครับ สวยด้วย460 2 โล 6
ดูลีลาการปอกพ่อค้า
มือโปร
มือโปรแล้วครับเนี่ย
มือโปรมือโปร
ปอกทั้งวันเลยครับ
ใครจะเรียนใครจะเรียนปอก
ใช่ครับ
แต่เราเฝ้ามาหลายปีแล้วปอก
ปอกแบบมือ
เป็นอย่างเดียว
ปอกแบบมืออาชีพครับ วันนี้ได้โอกาสมารีวิวพ่อค้าปอกทุเรียนครับ ดูวิธีการปอกทุเรียนได้ครับ ปอกต้องมีถุงมือนะถ้าไม่มีถุงมือนี่มือเละเลย ลูกค้ากำลัง ทยอยมาซื้อครับ
หมอนทองครับหมอนทองเนื้อสวยๆเลยครับหวานมันเลย ทานที่ไหนบอกได้นะครับทานที่ไหนบอกได้เลย
สนใจก็ มาแวะซื้อกันได้นะครับผมที่ตลาด ลาดกระบังหัวตะเข้ข้างปั้มPT ครับร้านจะอยู่ หน้าโลตัสเอ็กเพรสนะครับผม อยู่ติดกับถนนเลยครับผมติดกับถนน ใหญ่เลยครับผม
จ้า คน500
หมอนทองเนื้อสวยๆครับด้านนี้เลยครับด้านนี้เลยหวานมันครับหวานมันลูกเล็กลูกใหญ่เรามีให้เลือก
นะครับ สวย
ทานเนื้อไหนบอกได้นะครับทานเนื้อไหนบอกได้เลย ใครยังไม่ได้บอกได้นะครับ ใครยังไม่ได้บอกได้นะครับ220
เอาเปล่าเดี๋ยว
ทานเนื้อไหนบอก
ลูกนี้กี่พูครับเนี่ย
ได้เลย
ลูกใหญ่กินมากอ่ะ
ฮะ
จะกินเหรอ
ไม่วันนี้เอาลูกย่อมเยาย่อมเยาวันนี้ดูลูกย่อมเยา
ย่อมยาว
ครับผม เอาพูสวยๆอ่ะ
ครับ
วันนี้จัดสักลูกหนึ่ง
กินเหจะอร่อย
ลูกนี้แข็งไหมแข็งเลยนะ
ทอน80ครับของใคร หมอนทอง
วันนี้เดี๋ยว จัดลูกเล็กครับวันนี้
เลยแล้วใครยังไม่ได้รีบมาเลยแล้ว
เนี่ยสวย
จะหมดแล้วนะครับจะหมดแล้ว หมดนะครับ
สวย
ทานเนื้อไหนบอกได้นะครับทานเนื้อไหน
แข็งไหมวะ
แข็งไว้
ครับผมเอานิ่มหน่อยนิดนึงแต่พูสวยนะ
กินนิ่ม เอาละ
ครับผม จัดไป
440พ่อ
ครับผม อันนี้มาจัด ไปลูกหนึ่งครับ นี้ size mini ดู
ด้านนี้เลยครับหมอนทองหมอนทองเนื้อสวยๆด้านนี้เลย เล็กลูกใหญ่เรามีให้เลือกครับลูกเล็กลูกใหญ่เรามีให้เลือก ทานเนื้อไหนบอกได้เลย
ผมฝากวางไว้นี่ก่อนนะ
มาดูกันก่อนครับทานเนื้อไหนบอกได้เลยครับลูกเล็กลูกใหญ่เรามีให้เลือกนะครับ หวานมันเลยครับหวานมันเลยไม่ต้องกลัวครับร้านนี้รับประกันเนื้อครับ ทุเรียนเรามีเนื้อแน่นอน ทานที่ไหนดีบอกได้นะครับ บอกได้นะครับร้านนี้เราจากไหนบอกได้เลยเดี๋ยว
จ่ายตังก่อนเดี๋ยวลืม <laughs> มาครับผมแวะมาซื้อได้ครับผม
200 หรือ250
ดูครับดู มีแต่ลูก ไซส์จิ๋วครับวันนี้ แบบเป็นแพ็คก็มีนะครับ
ทอนครับ
เป็นแพ็คก็มีเป็นแพ็คก็มี
เอาเลือกกันได้นะครับเลือกกันได้เลย
ไซส์สวยมากครับ
เอาหมอนทองครับหมอนทองเนื้อสวยๆหวานมันด้านนี้เลย
เดี๋ยวดู ขาปอกโชว์ด้วยนะ ดูลีลาการปอกทุเรียน
ลองโยนทุเรียนสูงๆเลย ถ่ายทอดสดให้
ครับผม
โยนตีลังกาเลยใช่ไหม
<laughs>
สวัสดีค่ะคุณป้า เดี๋ยวรถชนดากเหรอ
สวัสดีครับป้า
เลือกกันดูก่อนครับเลือกกันดูก่อนได้เลยครับทานเนื้อไหนบอกได้เลย ใครยังไม่ได้บอกได้นะครับทานเนื้อไหนบอกได้เลยหมอนทองเนื้อสวยๆแล้วด้านนี้เลยแล้ว
5 บาท
หมอนทองครับหมอนทองเนื้อสวยๆด้านนี้เลยแล้วหวานมันเลย
ไม่ได้ทำหรอก
ไปซื้อไม่หาไม่ว่ากันครับแวะเข้ามาดูแวะเข้ามาคุยกันก่อน
ขายก่อน
ขายของก่อน
ก้าวไหม
หมอนทองครับหมอนทองเนื้อสวยๆเลยแล้วด้านนี้เลย หวานมันเลยครับหวานมัน